สวัสดีค่ะ วันพระประจำเดือนสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีวันดังต่อไปนี้นะคะ วันอาทิตย์ที่ สี่ สิงหาคม แรม สิบห้า ค่ำ เดือนแปด วันจันทร์ที่ สิบสอง สิงหาคม ขึ้น แปด ค่ำ เดือนเก้า วันนี้ตรงกับวันแม่ด้วยค่ะ วันจันทร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือนเก้า และวันพระวันสุดท้ายของเดือนนะคะ ก็คือวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมค่ะ แรม แปด ค่ำ เดือนเก้า ปีมะโรงค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นวันพระประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ